รักษาราชการแทนผู้บังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนประธานในพิธี แถว ตรง ผมพันตำรวจโทรัชตะเรียงสลางผู้บังคับกองร้อยกองกำกับการสี่กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนผู้ควบคุมการฝึกนำผู้เข้ารับการฝึกหลักสูตรโดดร่มใหม่รุ่นที่ หนึ่งทับห้าเก้า มากระทำพิธีเปิด และรับฟังโอวาทจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านายบัดนี้พร้อมแล้วครับ ตามระเบียบครับ
เรียนท่าน พันตำรวจเอกทัศนาแสงงาม รองผู้บังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนประธานในพิธีที่เคารพ ตามร่างแผนการฝึกอบรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนมอบหมายให้กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรการฝึกโดดร่มใหม่ให้กับข้าราชการตำรวจ สังกัดต่างๆนั้นกับผมขอเรียนรายละเอียดในการฝึกอบรมเพื่อกรุณาทราบดังนี้ ความมุ่งหมายในการฝึกอบรม หนึ่ง เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ สอง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในตนเองและมีกระบวนการตัดสินใจที่เด็ดขาดในภาวะวิกฤต สาม เพื่อปลูกฝังความมีระเบียบวินัยและฝึกทักษะความกล้าหาญความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งอันตรายทั้งปวงอาจจะนำไปสู่การปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต สี่ เพื่อให้สามารถโดดร่มออกจากอากาศยานได้ด้วยความปลอดภัยและมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการส่งกำลังทางอากาศได้ ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ข้าราชการตำรวจสังกัด กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบสี่นาย กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งจำนวนสองนาย กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าจำนวนหนึ่งนาย กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหกจำนวนหนึ่งนาย กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดจำนวนแปดนาย กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดจำนวนหนึ่งนาย กองบังคับการตำรวจน้ำจำนวนหนึ่งนาย กองบังคับการกองบินตำรวจจำนวนสามนาย กองบังคับการตำรวจสันติบาลจำนวนหนึ่งนาย และกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศจำนวนสิบห้านาย ยอดผู้เข้ารับการฝึกอบรมทั้งหมดจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคน ก่อนทำการฝึกอบรมได้ดำเนินกรรมวิธีตรวจร่างกายทางการแพทย์และทำการทดสอบสมรรถภาพร่างกายให้กับผู้เข้ารับการฝึกอบรม ผลการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ไม่ผ่านการทดสอบตามเกณฑ์ที่กำหนดและขอสละสิทธิ์การฝึกจำนวน สามสิบเจ็ด คน คงเหลือยอดผู้เข้ารับการฝึกจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน การดำเนินการฝึกอบรมทำการฝึกอบรมภาควิชาการและฝึกปฏิบัติภาคพื้นดินที่กองร้อยฝึกส่งกำลังทางอากาศกองบังคับการสี่กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำการฝึกโดดร่มภาคอากาศจากเครื่องบินณสนามโดดร่มตุงคาเตชะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้รับผิดชอบการฝึกอบรมให้เป็นไปตามระเบียบปฏิบัติประจำในเรื่องการโดดร่มของหน่วย ในวันนี้ได้ทำการทดสอบจิตใจให้กับผู้เข้ารับการฝึก โดยผู้เข้ารับการฝึกไม่ผ่านการทดสอบจำนวน หนึ่ง คน คงเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกรุณาเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรการฝึกโดดร่มใหม่รุ่นที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และให้โอวาทแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ครับก่อนที่จะเข้าพิธีก็ ผู้รับการฝึกที่อยู่ในแนวต้นตาลเนี่ยออกมา ให้ห่างจากต้นตาลหน่อยนะผมกลัวลูกตาลจะหล่นใส่นะครับครูฝึกช่วยดูด้วยไป นอนในพื้นที่ที่ปลอดภัย คณะตำรวจครับครูฝึก แล้วก็ผู้รับการฝึกทุกท่านนะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกโดดร่มใหม่นะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่ ผ่านการทดสอบร่างกายนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็ ในวันนี้เป็นการ ทดสอบร่างกายบวกจิตใจนะครับก็สามารถที่จะผ่านได้อาจจะไม่ทุกคนนะครับ อันนี้เป็นกระบวนการขั้นตอนหนึ่งในเรื่องของการฝึกเพื่อที่จะทดสอบว่า ในเบื้องต้นพวกเรามีความพร้อม ทางด้านร่างกายและจิตใจแค่ไหนในการที่จะรับการฝึก ซึ่งในการฝึก ก็คงจะ เน้นนะครับในเรื่องของ กำลังกายและกำลังใจนะครับสร้างความแข็งแรงให้กับกำลังกาย สร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจ ให้เรามีความมั่นใจนะครับในการที่จะปฏิบัติ กระโดดออกจากอากาศยานลงมาด้วยความปลอดภัย แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ หลักสูตรนี้ใช้เวลาในการฝึกอบรม ห้า สัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นการ ฝึกภาคพื้นดิน สาม สัปดาห์ แล้วก็โดดภาคอากาศอีก สอง สัปดาห์จำนวน ห้า ครั้ง ระเบียบเก่า หก ครั้งนะครับ ตอนนี้มีการแก้ระเบียบไม่เกี่ยวกับคดี ในเรื่องของการฝึกอบรมการโดดร่มเนี่ย โดดร่มใหม่โดด ห้า ครั้งนะครับ พวกเราก็จะเป็นรุ่นแรก ที่โดดโดยภายใต้ระเบียบไม่เกี่ยวกับคดีใหม่นะครับ โดดจำนวน ห้า ครั้ง ในระหว่างการฝึก ภาคพื้นดินที่เราจะเจอ สาม สัปดาห์นะครับ ก็เป็นการเตรียมความพร้อม ทำความเข้าใจกับกระบวนการขั้นตอนต่างๆ ซึ่งมีสถานีอยู่หลายสถานีนะครับ เดี๋ยวพวกเราคงจะได้ รับการแนะนำจากครูฝึก ผมขอให้ พวกเราทุกคนนะครับ มี ความตั้งใจใส่ใจในเรื่องการฝึก ในทุกขั้นตอนนะครับ เชื่อฟัง ปฏิบัติตามคำสั่งของครูฝึก แล้วก็ ขอกำชับครูฝึกนะครับ ให้ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวกับการฝึก เพื่อให้ผู้รับการฝึกทุกท่านนะครับ สามารถที่จะ ปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง และปลอดภัย ถ้าพวกเราทุกคนนะครับ ผู้รับการฝึกทุกท่านเนี่ย ได้ สนใจใส่ใจและปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆ ที่ ครูฝึกได้ฝึกสอนนะครับ เราสามารถที่จะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ได้นะครับ ในทุกเรื่อง ดังที่พวกเราได้ทราบมาแล้วนะครับ อาจจะมีปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการโดดร่ม ไม่ว่าจะการ ขณะอยู่บนเครื่องบินนะครับ โดดลงมาแล้ว ร่มกลางไม่กลางยังไงนะครับ มีปัญหาข้อขัดข้องอย่างไร ครูฝึกจะสอนทุกเรื่องในการที่จะแก้ปัญหาที่สามารถทำให้เราพวกเราปลอดภัยได้ นะครับ สุดท้ายนี้ ก็ ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ขอให้พวกเราทุกคนผู้รับการฝึกทุกคนนะครับ สำเร็จการฝึกหลักสูตรด้วยความปลอดภัยทุกท่านนะครับ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการฝึกโดดร่มใหม่ณบัดนี้
เอา ลง ตาระเบียบ ระเบียบครับ